ตั้งสติก่อนค่ะ ก่อนจะรับชมอะไรอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนสวยที่ปากหมาหมา เพราะฉะนั้นถ้าทนไม่ได้ รับไม่ได้ ปิดค่ะ ปิดค่ะ การพนันมันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูก รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ โอเค เริ่มเลย สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับ NB789 ค่ะ มีคะแนนเข้ามา 5,029 นะคะ แม่กำลังเดินสาย test อีจิ๋ววันนี้เพราะเมื่อกี้ไปเซิร์ฟ U17 มาแล้วแตก 7A ก็แตก ไม่รู้ว่าอันนี้เป็น VVO ไหม VVO ค่ะ อยู่กับ NB 789 นะฮะ กับเลฟคอลิเชสมบัติรักของผู้จิ๋วนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ test test ว่าจะแตกทุกเซิร์ฟไหม test 7A แตก U17 แตกนะฮะ หรือ VVO PG น่าจะยกเลิกเซิร์ฟ OZZ ไปแล้ว จะเป็นเกม lucky อีกไหมโฮรา ยี่ห้าซูโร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  โฮรารารา อยู่กับ NB789 นะฮะ เว็บตรงจากมาเลเซียมั่นใจเรื่องความปลอดภัยแน่นอน แตกแล้วถอนได้แน่นะคะ กติกาไม่มาก กดไม่เยอะ ไม่เม็ดแน่ เล่นมาหลายปีนะคะที่นี่ พอรู้ว่าชัวร์ไงก็เลยเล่นอยู่ เติมไปแล้วแบบ ถอนไม่ได้นะมันน้ำตาเลี่ยน้ำตาลาดนะอีเหี้ย โดนแดกอะกูไม่เจ็บใจถ้าโดนโกงนะเว้ย เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยคัดสรรเล่น กูกลัวไอ้พวกมึงอีก NB นะไม่โกงแน่ เพราะเคยถอนเป็นล้านมาแล้ว ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ มา <coughs> แต่ก่อนมันถอนได้วันละ500,000เนาะเดี๋ยวนี้ปรับลดเพดานมาเหลือ250,000มึง ขอให้มีถอนเถอะ กูรอได้ แต่ตอนนี้เหมือน PG มันจะแข็งขืนฮีฮะอยู่ในอีสัตว์ ไม่ค่อยจะได้แดกกับแม่ง ปีนี้ไม่มีแตกล้านนะ แม่ได้ดีสุด PG ประจำปีนี้ก็750,000แต่ยังไม่หมดปีเนาะ แต่ยากกว่ามีความรู้สึกว่ามันยากช่วงนี้น่ะ ปกติแม่มีแตกล้านทุกปีนะ ปีนี้ยังเลย เอาเฮ้ย โอ้โห ไม่ถึง สุดสอยเกินจะเอื้อมมือไปหยิบไปคว้า ลงมาเลยให้มันจบจบ จะได้รู้ว่าวันนี้อีจิ๋วเขาเป็นคนดีที่หนึ่งเลย เอา จะลงไหมเอามึงดูนะพื้นที่78ล้านไร่นี่มึงจะลงไหม เอาลงเว้ย กำลังจะด่าว่าอีเฮียแม่งจะไม่ลงจริงๆเหรอ แม่งเอ้ย พื้นที่1 ล้านตารางไมล์ ลงมาแล้วยังไงคะ ฮัลโหล เอา มึง ลงก็ยากอีสัตว์ ยังไม่ถูกอีก นั่นเอาแตก ยังไง ฮัลโหล ฮัลโหล อีปังไม่มาหรอกอีแก้วอุดเอาได้อีปังเฉย โฮ ราราระ อีหมวกมึงไม่ต้องไปหวังกับแม่งหรอก อยากเห็นมันก็นะอีจิ๋วฟรีซ้อนฟรีนี่ตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยตอนนี้หอยยาวคืบกว่าเท่าฝาตีน ยังไม่เคยเห็นอีจิ๋วฟรีซ้อนฟรีเลย และอีสแคทลงมาเพื่อ แต่ยังว่าต่อยฟรีซ้อนฟรีแม่งไม่ถูกคือไม่ถูกนะอีเหี้ยเพราะบางทีแบบคูณเยอะๆอะแล้วแม่งแบบมันควรจะถูกอะแต่แม่งก็ไม่ถูกเหมือนกันเฮ้ยอีจิ๋วมาจริงว่ะ ว่าบ่ได้เดี๋ยวนี้ พอแม่ไล่ล่าตบมาหลายเซิร์ฟแล้วเหมือนจะดีที่30นี่ด้วย 7A แตก U17 ซึ่งเป็นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดของ PG ซึ่งมาแทน OZZ ไหมไม่รู้แม่ง ยังแตกเลย พออีเซิร์ฟใหม่นั่นนะโอ้โหคือบางว่าจังไรแท้ คือมันจังไรแท้ เกือก เกือกกั้ว เอ็ดก็ได้เกือกกั้ว เอ็ดค่ะเกือกกั้ว ไม่ให้กูจริงๆนะอีเกือกเม็ดเยอะ เอาสิเอากับมันเอาล้างวินซาเลตสั้นลา เฮ้ย กำไรเท่าตัวเลิกสิอยู่ทำเฮียอะไรฝากไว้ด้วยนะคะ NB789 ค่ะไปละ